สวัสดีค่ะ พบกับแอมที่ช่องแอมขายฟอร์ดเครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ วันนี้แอมจะพาทุกคนไปดู Everest Titanium 4x4 ค่ะ แต่งหล่อจัดเต็มคันนี้นะคะ เดี๋ยวแอมพาไปดูรอบคันค่ะว่าแต่งอะไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ด้านหน้าจะพิเศษนะคะ ลูกค้าเนี่ยเลือกเป็นชุดแต่งนะคะ ชุดแต่ง AKC ค่ะ จะไม่เหมือนใครนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะจะเป็นกระจังหน้าวิกเตอร์นะคะ มากับพร้อมม้าสีทองค่ะ เป็นม้าสีทองแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นไฟ Matrix LED นะคะ ในรุ่นขับ 4 จะเป็นไฟ Matrix LED ทุกรุ่นเนี่ยนะคะ มาพร้อมกับครอบไฟหน้าที่เป็นตัว ครอบไฟหน้าที่เป็นตัวดำเงานะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูตัวล้อแม็กนะคะ นี่เป็นล้อแม็กก้านเขากวางค่ะ เป็นลายยอดฮิตนะคะ เป็นดำเงาค่ะ ใส่มาพร้อมยางโตโยไทนะคะ AT นะคะ 27555 R20 ค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูนะคะ คันนี้นะคะเป็นคันที่ทำ all black ทั้งคันนะคะ ส่วนใหญ่ Everest Titanium เนี่ย ลูกค้าจะเน้นแต่งเป็นสีดำลูกค้าที่ซื้อตัวไทเทเนียมนะคะ รถสีดำจะเน้นแต่งเป็นสีดำทั้งคันค่ะ All black ชิ้นแรกนะคะ จะเป็นบันไดข้างค่ะ ตัวครอบมือจับนะคะ ตัวกระจกมองข้างค่ะ และราวหลังคาด้านบนนะคะ ตัวนี้นะคะเราเน้นทำเป็น all black ทั้งคันเลยนะคะ ด้านท้ายรถนะคะ ด้านท้ายรถจะเป็นตัวใส่เป็นตัวครอบไฟท้ายสีดำเงาเหมือนกันนะคะ ท่อด้านหลังที่เป็นชุดแต่งนะคะ จะเป็นท่อเลข 8 ค่ะ Infinity นะคะ นี่ค่ะ เป็นตัวท็อปนะคะของรุ่น ขับ 4 ค่ะ ไทเทเนียมนะคะ ภายในเน้นในเรื่องของความหรูหรานะคะ ตัวนี้ติด scuff plate ของแท้จากศูนย์นะคะ ภายในจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เรียบหรูดูแพงนะคะ มีคำว่า Everest ตัวนี้นะคะ มีไฟสีฟ้าแถบตรงนี้ด้วยนะคะ ตัวที่วางแก้วนะคะ ตัวนี้ใช้งานง่ายค่ะ เกียร์เป็นตัวเกียร์ e-shifter ไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับตัวเบรกมือไฟฟ้านะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ตัวขับเคลื่อน 4 ล้อเนี่ย ลูกค้าสามารถเปลี่ยนจากขับ 2 เป็นขับ 4 นะคะ ได้โดยที่ไม่ต้องจอดรถ โดยที่ความเร็วไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนโหมดได้เลยนะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนโหมดได้เลยนะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีตัว wireless charge มาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูกันนะคะว่าฝาท้ายตัวไฟฟ้าจะเป็นยังไง นี่ค่ะ ตัวนี้อุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ที่ลูกค้าใส่เพิ่มนะคะ เราจะ คืนให้ลูกค้าทั้งหมดเลย จะไว้ด้านหลังนี่เลยค่ะ ตัวฝาท้ายไฟฟ้านี้นะคะ ทุกรุ่นของตัว Everest จะไม่มี คลิกเซนเซอร์นะคะ ตัวนี้ถูกตัดออกไปเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ ตัว Everest ตัวนี้ไทเทเนียม 4x4 ราคาอยู่ที่ 1,917,000 บาทค่ะ ตอนนี้มีแคมเปญพิเศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0%หรือว่าจะเป็นส่วนลดจุกๆนะคะ บอกได้เลยว่าส่วนลดเนี่ยแอมให้หนักมากๆนะคะ ลูกค้าสามารถทักแอมมาได้ที่เบอร์ 0825643626 นะคะ ก็สามารถที่จะสแกน QR code แล้วก็แอดไลน์แอมมาได้เลยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะว่าแอมจะพาทุกคนไปดูรุ่นไหนแล้วแต่งแบบไหนค่ะ สวัสดีค่ะ